ผักเยอะได้ชอบผัก ตามไม่มี
ค่ะ
ห้องหลาวลงมาได้ อยู่กับลงปุ๊บ ลงลงใส่หายไปเลย
แอด บัตรเสือ
ไม่รู้แม่ใส่แค่นี้ แล้วแต่
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่แนล
ไม่ได้
พาผู้ชมทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านเลยวันนี้แนวข่าวของทางที่โกดังพี่ญาคนรุมตอนที่สาม
เออบอกให้เปลี่ยนใหม่เลยวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ยาดูเดี๋ยวเรียกพี่ยามาพี่ยาบอกให้ขยี้ดู
ค่ะใส่ถ้วยค่ะยี่สิบบาท อยากได้ เอาเส้นใหญ่
ผลิตเยอะเลย นึกว่าแบบ ยายเส้นน่ากินมากเลยอ่ะ
อยากเอาไปเมืองบ้านแต่เอาไปไม่ได้มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวมาใหม่งั้นอ่ะ
ค่ะนี่นะพอไหมเส้น
เดี๋ยวเส้นมาให้ใหม่เลยค่ะเดี๋ยวเส้นรีบเลย
ถ้าถ้าเส้นไม่พอบอกนะคะ เพราะว่า
อันนี้ไม่อืดด้วยพอดีเลยอันนี้
เดี๋ยวก็
จริงๆอยากได้สองสามมันแต่คือแบบถือไปไม่ได้ เอามอเตอร์ไซค์มา
เหรอ
เอาซื้อไปฝากหลาน
หยุดนะคะ เส้นเยอะไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เยอะนะคะ พอไหมเส้นพอพอ เอาสองค่ะ ไม่ต้องทำเยอะนะ เพราะว่ายังยังมีอีก
ต้องเติมก็อร่อยได้เยี่ยมไม่ต้องเติมก็อร่อย ถ้าไปกินเด็ดนะ คุณยายคะขอถ้วยอันนี้ใบหนึ่ง
ได้ได้ครับ
เอาโอเคครับ โอเค แบ่งกันเนาะแบ่งกันทานนะครับเนาะแบ่งกันทาน เอาคุณแม่ คุณแม่ยังไม่ได้
ครับต้องเรียน เพราะว่าแต่ละคนเรา คือทุกอย่าง ต้องมายืนจุดนี้ครับอันนี้ก็จะเราจะเข้าใจ
เอาเขาไปถ่ายไปรอรอรอ
พี่ตุ๊ก ไอ้คลิปเมื่อกี้อ่ะลงลงไม่ลงอ่ะคิดให้ดีนะ
ไม่ไม่ต้องลงดีกว่า
คิดดีก่อนนะ
ไม่ลง
โดนแน่ๆดีไม่ดี
ได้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 มองไม่เห็น หนึ่งอ่าแม่เออแม่อยู่ข้าง หนึ่งสองครับผม
ไปดูร้านค้าดีกว่าว่า ไปเริ่มต้นจากตรงไหนดี
เนี่ยตรงนี้นะพี่ยา
ตรงนี้เลยนะ
เนี่ยตรงนี้ครับ
ว่าก็คืออัปเดตร้านพี่ยามีร้านไหนมาอยู่บ้าง ร้านไหนได้อยู่ต่อร้านไหนได้ไปต่อ ร้านไหนไม่ได้ไปต่ออัปเดต เริ่มต้นร้านนู้นเลยไหม เริ่มต้นร้านลูกชิ้นก่อน ทำดีเหมือนเดิมพี่ตุ๊ก
อัปเดตได้เลย
คือทำดีกว่าเดิมอ่ะร้านเนี้ย ทำสะอาดยังไงก็สะอาดเหมือนเดิมนะ น้ำจิ้มก็ยังแซ่บเหมือนเดิมเห็นปะ นะ
ยอดเลย
อ่าทำได้ดีกว่าพี่ยาอีกนะ เมื่อก่อนพี่ยาขายใช่ไหมลูกน้องพี่ยาขายถามว่า ดูดีแบบนี้ก็ยังดูดีไม่เท่าเขาพี่ยาไม่ใช่ว่าจะชมแต่ของตัวเองนะของตัวเองไม่ดีพี่ยาก็ตินะ เวลาลูกน้องพี่ยาทำไม่ดีพี่ยาก็ว่านะ อ่าร้านนี้เขาทำได้ดีกว่าเราเราก็ให้เขาไปเลย อาชีพลูกชิ้นนี่เรายกให้เขาไปเลยนะ อ่าถามว่า ถามว่ากำไรวันหนึ่งเยอะไหมขายลูกชิ้นน่ะเยอะแต่พี่ยาก็ยกให้เขาไปเลยไม่ได้เอาอะไรแม้แต่บาทเดียวนะร้านเนี้ย ก็คืออยากให้เขาได้มีอาชีพอันเนี้ยคนเนี้ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บจริงครับ
จริงน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยจริง
ผู้ชมบอก
แล้วก็มาอยู่กับเราเนี่ยคือเมื่อก่อนทำงานใช่ไหมตุ๊ก แล้วเหมือนทำงานเงินเดือนจะไม่พอกินไง ก็เลยมาขอพี่ยาขายลูกชิ้น พี่ยาก็ให้เขาไปเลย
ปลาสมูทตี้
ทั้งทั้งที่วันวันนึงเนี่ยพี่ยาได้กำไรเยอะนะกับอันเนี้ยแต่พี่ยาคือทำดีก็ได้อยู่ต่อ ร้านนี้เหมือน เหมือนว่าตอนแรกขายไอ้เนี่ยอย่างเดียวมันไม่มันไม่น่าจะดี ขายอย่างเดียวมันไม่พอไงพี่พี่ตุ๊ก พี่ยาก็เลยเมื่อก่อนพี่ยาเคยขายแพนเค้กใช่ไหม แต่พี่ยาคิดว่าเขามีเตาอยู่แล้ว พี่ยาก็เลยเพิ่มอาชีพขายแพนเค้กให้เขาอีกหนึ่งอย่าง ถ้าใครอยากมาเรียนนะพี่ยา แพนเค้กขายเนี่ยไปประมาณสักห้านาทีแล้วพักไว้ พักไว้สิบห้านาทีแล้ว
เออหมูกรอบ
มาน้ำจิ้มก่อน จะได้อยู่ต่อไหมร้านเนี้ย จะได้อยู่ต่อไหม
จะอยู่ต่อไหม ดีใช่ไหม
อยู่ต่อ
อ้าวได้ได้
อร่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่เขามีให้ชิมนะ
เฮ้ยน้ำจิ้ม
พี่ยาให้โอกาส
มาชิมได้เลยนะเขามีให้ชิม
อร่อยลอง อันโทตักไม้เขาชิมนี่เลยเร็ว ถ้าอยู่ต่อ เอาเรียกมาเร็วมานี่คนนี้ คนนี้เป็นตัวแทน
อืมอันนี้กรอบจริง
เป็นไง
จริงกรอบ
กรอบเลย
คือกัดไปกรอบเลยอ่ะ
เอามา
จริงครับ
ได้ยินเสียงเกี่ยวกับไหม สวยมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเมื่อวานขอพี่ยาถ่ายรูปพี่ยาน่ารักมากเลยครับ
เอฟ ซี มา
เอฟ ซี มาก็ถ่ายรูปได้เลยนะขอถ่ายได้ถ้าไม่ถ่ายตามใจอ่ะ
ได้ไหม อย่าดราม่านะ
ถ้าไลฟ์สดแบบเนี้ยสามารถมาถ่ายได้เลย
พี่ยาเปลี่ยนไม้แล้วนะ
อันนี้ใจฟูชาแนลนะครับใจฟูชาแนล
ใจฟูชาแนล ไม้พี่ตุ๊กเลย
เป็นไงใจฟูชาแนลครับ นี่พี่ใจฟูชาแนล
อ่ะพี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก
อันนี้คนคากลางลาว คนคากลางลาวให้เขาเขามีหน้าเขามีกล้องหน้าครับ
พี่เอก
อันนี้คนคากลางลาวครับ อืม
เป็นไงบ้างคะจริงไหม
เป็นไงครับ
ได้อยู่ต่อไหม
ใส่หัวพี่ตุ๊กใส่หัวพี่ยา อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เอาไม่พี่ตุ๊กใส่มาว่าชิ้นเดียวไม่เคยพอ
อ๋อ
เอออร่อยได้อยู่ต่อ
อืม
ตบมือดิ
แต่พี่ยาคนเนี้ยคนเนี้ยไม่จริงนะพี่ยา
ฮะ
เนี่ยคนเนี้ยไม่จริงนะ
ทำไมอ่ะ
พี่ยาบอกเป็นเป็นแบบดีมากกินดีมากไม่จริงนะอยู่บ้านเมียไล่ออกนะ
อ้าว
มันจ้องจะไล่ลูกค้าตลอดเลย พอลูกค้าสั่งอะไรมันก็ไม่ยอมทำบอกขี้เกียจทำ
โดนแล้วครับโดนแล้ว ทำไมอ่ะ
มันอยู่มันไม่เหมาะเป็นพ่อค้าพี่ยาคนเนี้ย ลูกค้าสั่งผัดกะเพราอะไข่ไปนอก
อย่างนี้เป็นพ่อค้าไม่ได้นะ
ไม่ได้ผมผมเป็นพ่อค้าไม่ได้คนเนี้ย
เราต้องตามใจลูกค้าแต่มาร้านนี้
ใช่แล้วมันเกี่ยงไงพี่ยาตามสั่ง
นี่ครับพี่เอกครับคู่
โอ้
โอ้
แข่งคู่แข่งลูกชิ้นครับ
เฮ้ยนี่ไม้อะไรไม้อะไรเฮ้ยมันโอเคนะ
โห
เฮ้ยได้นะพี่
ไม้อะไร
เฮ้ยมันดีนะ
ยา
ไม้กี่บาทอย่างนี้
เอาเดี๋ยวช่างดูขายไม้เท่าไหร่
ไม้อะไรอย่างนั้นน่ะ
นี่มันโอเคเลยนะเออ เพื่อนไอเดียใหม่เลยนะ
พอพี่ยาพอพี่ยาแซวผมผมก็แซวเพื่อนบ้าง
ไม้ละ
ไม่รู้จะแกล้งใครอ่ะ
ประมาณไม่เกินสิบห้าบาทยี่สิบบาทครับ
เฮ้ยดี
ไม้อะไรนะ
ทำอย่างนี้เลย
ครับเดี๋ยวปรับปรุงครับ
ไม้พี่ไอ้ขายเลยไม้ละยี่สิบมีคนซื้อ อืม ไม้ละยี่สิบมีคนซื้อ
อะไรพี่ยา
นี่อะไรหมูกรอบไม้ละยี่สิบไม่เคยมีใครขายเลยบนประเทศไทยเนี้ย
หมูกรอบไม้
เราจะเป็นเจ้าแรกที่จะขายหมูกรอบไม้ละยี่สิบ
ที่แรกเลยอะ
ครับ
หมูกรอบ
ได้ครับ
ลองดู
เสียบไม้
เราจะเป็นเจ้าแรกตลาดแรกที่จะขายหมูกรอบไม้ละยี่สิบ
อืม
แล้วเดี๋ยวมีคนอื่นทำตามแน่นอน
ครับ
ลองทำดูเร็ว
อืม
ขอบคุณครับ
เออลองเลย คือเราอยากกินแต่เราบางคนเขาไม่อยากกินเยอะ
ดังน้อย
อยากกินแค่ไม้เดียว
เขาอยากกินแค่นี้ลองลองทำขายที่ไม้ละยี่สิบ
ได้ครับ เดี๋ยวทำเลยครับวันนี้
อยากอยากกินหมูกรอบไม้ยี่สิบ
แล้วอะไรจิ้มน้ำจิ้มให้เขา
ครับ มีน้ำจิ้มไว้ราดครับหนึ่งถ้วย
เออ ไม้ละยี่สิบเป็นปรากฏการณ์ใหม่ไง
อืม หมูกรอบไม้ยี่สิบบาท
ลองทำดู
ขอบคุณครับ
ตุ๊กสวัสดีค่ะ ร้านนี้ได้อยู่ต่อไหมน้ำจิ้มมา
ไม่รู้เอาไปซื้อลองกินดู
เอาน้ำจิ้มมาลองดิ ร้านนี้จะได้คนซื้อ ไม้ละยี่สิบนี่ไม่มี
ยอม
เรา
ยอมแล้วกูยอมแล้ว
เราอาทิตย์เรามาเช็คแม่ค้าดีกว่า
กลัวเลย
อันนี้เป็นอาชีพเสริม
วันนั้นมา